น่ารักไหม น่ารักเหรอ น่ารักเหรอ ถ้าน่ารักพูดอีกทีนึง หล่อไหม น่ารักไหม ชอบหล่อเหรอ เทาง่วงแล้ว หล่อไหม เทาหล่อไหม ไม่ตอบ เทา เทา ไปหาหมอไหม ไปหาหมอไหม คิดก่อนเหรอ ไป ไปหรือมา พูดใหม่ดีๆ เทา เทา เงยหน้าขึ้นมาก่อน เทา เทา ไปหาหมอไหม ไป ไปไหม พูดก่อน พูดก่อน ไปไหม ไปเหรอ ครับ ครับ อิ่มแล้วหนี อิ่มแล้วหนี วันนี้ก็เลยไม่หนีใช่ไหม อุ้ยดูลาย พูดพูดสิครับ ไปหาหมอไหมครับ ไป ไปเหรอ ให้หมอฉีดยาไหม ฉีดไม่ฉีด ฉีดเหรอ ไม่ฉีด ฉีดก็ฉีด ไปก็ไป ไปก็ไป แต่เทาเป็นแมวจรนะ เทาเป็นแมวจร เทาจะยอมให้ฉีดไหม ฮะ ยอม จ้า อย่าหนีนะ เข้าใจไหม วันนี้วันพฤหัส เดี๋ยวพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ วันศุกร์ รอดูอีกวันหนึ่งก่อน เพราะว่า เทาเป็นแมวจรไม่มีเจ้าของนะคะ เพิ่งจะมาคุยกันได้ไม่ ไม่ถึงห้าวันนะคะท่านผู้ชม คือยังไม่เชื่องเท่าไหร่เนาะ ก็เล็กจะ จับใส่กรงนะคะ เอาไปฉีดยา ดูหาง ดูหาง มาขอกินค่ะ ขอกินปลา มีคุณป้าคนนึงบอกว่าให้ตั้งชื่อธรรมดาไม่ต้องเสือเทาเนาะไม่ต้องตั้งชื่ออะไรใหญ่เลยก็เชื่อนะคะ เชื่อเนาะก็เลยชื่อเทาเทาเนาะ เทาเทา เทาเทาอุ้ยน่ารัก เมียวชอบพูด เมื่อวานเล็กบ่นไงบ่นว่ากินข้าวแล้วก็หนี อืมดูหางค่ะแมวมีความสุขจะกระดิกหางแบบเนี้ย น่ะสื่อสาร อืม กินข้าวแล้วก็เปิดแนบหนีเปิดตูดหนีเลย ไม่มาให้หยอกไม่คุยไม่อะไรเลยหนีไม่เห็นหน้าเลย วันนี้ก็เลยอยู่นะคะ กินอิ่มวันนี้ได้กินทั้งอาหารเม็ดทั้ง ข้าวข้าวข้าวเจ้าคลุกปลานะคะ เดี๋ยวดูมีความสุข นอนใต้ท้องรถค่ะ เทาเทาชื่อเทาเทานะ ชื่อเทาเทานะ จะได้อยู่ด้วยกันนานๆ นะ ครับ โอเค bye bye ครับ bye bye ครับก่อน ผมจะนอน bye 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 <laughs> เหมือนเสือเลย bye bye สวัสดีค่ะ น่ารัก